ขึ้นที่ต่างประเทศแต่วันนี้เนี่ยคนในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยกำลังรอความหวังจากพี่ๆนะครับที่เป็นนักรบไซเบอร์พี่ๆนะครับที่ต่อสู้อยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กขณะนี้เนี่ยเขารอความหวังฮะเพราะมีแต่พวกพี่เท่านั้นที่จะสามารถช่วยพวกเขาได้นอกนั้นไม่มีแล้วฮะนะครับผมก็ฝากความหวังผมในฐานะที่เป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยคนหนึ่งนะครับก็ฝากความหวังไว้กับพวกพี่ๆทุกคนว่าอยากจะให้พวกพี่ๆนะครับช่วยกันครับทำยังไงก็ได้ที่จะจัดการที่จะเอาคนของเราเนี่ยออกมาจะกดดันกันยังไงช่วยกันคิดตรงนี้ดีกว่านะครับอันนี้ผมขอร้องเลยฮะนะครับผมขอร้องว่า
ใช่ใช่
ขอให้ถ้าไม่งั้นเนี่ยชาตินี้เราก็ไม่มีทางชนะมันนะครับศัตรูของเราคืออามาตย์นะครับไม่ใช่ศัตรูของเราคือคือผมหรือคือใครนะฮะ
หนุ่มแล้วเดี๋ยว
ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับพูดตรงไปตรงมาฮะครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดอีกนิดนึงและการที่พี่พี่พี่เสียเวลาพี่เสียสละเวลาส่วนตัวของพี่ครอบครัวพี่ก็ไม่มีให้วันนี้ครอบครัวพี่เขาไปเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวเรือแต่พี่ต้องมาเฝ้าหน้าเว็บ
ครับ อืม ครับ อืม
เออครอบครัวพี่ไปเที่ยวเมืองไทยไปเที่ยวที่นู่นที่นี่แต่พี่ก็ต้องมาเฝ้าหน้าเว็บเพื่ออะไรอ่ะ
อืม อืม ครับ
คิดดูเพื่ออะไรพี่ เอ่อ ความสุขส่วนตัวของพี่ตั้งแต่พี่มีเว็บมาเนี่ยพี่ไม่มีเหลืออีกแล้วอ่ะ แล้วก็คือพี่ไม่เข้าใจว่า
ครับ
คือไอ้ตรงนี้น่ะถ้าเราทำไปเราพี่ทำไปเนี่ยพี่ไม่ใช่ต้องการอยากดัง คือดังไปเพื่ออะไรดังไปเพื่อเราตายเร็วหรือว่าดังไปเพื่อเราอะไรต่ออะไร ดังไปได้เราได้เงินล้านดังไปแล้วเราได้อะไร มันไม่ได้ได้อะไรเลย
ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่พี่เก็บกดมาต้องหกเจ็ดปีที่พี่โจมตีโจมตีเสียเสียหายหาย
ฮะ คุณต้นเตีย
เสียเสียหายพี่ก็ไม่พูดอะไรพี่ก็ยังติดตลกพี่บอกเออช่างแบบมันไม่ใช่เรื่องจริงเพื่อนๆเข้าใจแต่ทีนี้พี่ถือว่าณเวลานี้ณเวลานี้นะหนุ่มนะพี่ขอพูดนะณเวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาโจมตีมึงดีกูดีมันไม่ใช่หนุ่ม
อืม ครับ
แล้วตอนนี้
ครับ
มันมันไม่ใช่แล้วมันถึงเวลาที่เราจะต้องช่วยกัน ขอหยุด
ครับ
ขอหยุดได้แล้วนะขอร้องให้หยุดได้แล้วแต่ถ้าไม่หยุดเนี่ยสวัยคนนี้จะไม่ยอมจะบอกหมดจะเอ่ยชื่อหลักฐานมันมีหมดว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไงไม่หมด แต่คือแต่ไอ้ตรงนี้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับผมผมมองว่าไม่เป็นไรหรอกฮะครับครับ
คือคือคือ คือไอ้ตรงนี้น่ะพี่ขอให้
เอาตามนั้นเนาะ
พี่ขอให้มันจบไงพี่ขอให้จบว่าหยุดหยุดทำร้ายกันได้แล้ว
ครับครับครับ
เริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่วันนี้อะไรที่มันยกโทษอะไรกันได้ก็คือพี่ยกโทษให้เสมอพี่ไม่เคยคิดโกรธใครหรือใครว่าพี่น่ะพี่ถือว่าโอเคมันอาจจะได้ข้อมูลผิดมาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีความอิจฉาแรงสูงก็ให้จบก็ได้แล้วพี่ไม่ต้องมาอิจฉาพี่หรอก
ฮะ ครับ ครับครับโอเคพี่
พี่ไม่มีอะไรที่จะต้องมาอิจฉาพี่
เนาะ ครับครับ อืมก็เอาตามนั้นนะครับพี่สเวนครับคือผมเองผมก็ต้องวิงวอนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับโดยเฉพาะพี่ๆที่ท่านไปทำงานต่างประเทศเนี่ยความหวังของคนไทยทั้งหมดนะครับอยู่ที่พวกท่านจริงๆฮะไม่ไม่ได้อยู่ที่ใครเลยผมเองผมก็ช่วยได้แค่ในระดับหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นโลกที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องในประเทศไทยได้มัน วันนี้เนี่ยผมขอว่ามันเป็นแค่การระบายหรือเป็นการพูดให้ฟังครับเพราะว่ากระบวนการที่เราจะต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับเพื่อที่จะโค่นล้มอามาตย์เผด็จการเนี่ยนะครับมันใหญ่กว่าไอ้สิ่งเล็กน้อยที่มันเป็นอยู่ตรงนี้อย่างมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ผมทำได้อะไรที่ผมการันตีได้ผมก็จะการันตีฮะท่านไม่ต้องมาเชื่อผม นะครับไม่ต้องมาเชื่อผมทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูดกาลเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์เหมือนกันอย่างผมผมก็โดนแต่ว่าถามว่ามันเป็นยังไงจุดเป้าหมายคืออะไรครับคือการต่อสู้คือการที่จะเอาชนะอามาตย์ จุดหมายไม่ใช่ผมเอาชนะพี่หรือชนะคนอื่นไม่เกี่ยวเลยฮะหรือชนะนปชหรืออะไรนั่นไม่ใช่หลักสำคัญนะสำคัญคือทำยังไงถึงจะให้ชนะ
แล้วอย่าง
เราต้องมาช่วยกันคิดมาช่วยกันทำครับ
หนุ่มได้อย่างหนึ่งคนเรานะแต่ละคนอ่ะมันมีความเก่งความเก่ง ความเก่งเป็นคนละอย่างคือเอาความเก่งความความเก่งความสามารถของตัวเองแต่ละคนเอามาใช้
ครับครับ อืม
เอามาใช้
ใช่ใช่
เวลานี้น่ะมันต้องเอามาใช้ไม่ใช่เอามาแค่เอาเวลามาโจมตีกันไอ้ตรงนี้พี่ขอร้องเลย
ครับ ครับครับ โอเคพี่ได้ครับได้ได้นะผมคิดว่าพี่ๆก็คงเข้าใจฮะพวกพี่ๆที่ที่ทำงานร่วมกันอยู่เนี่ยคงจะเข้าใจแล้วก็คงจะเอ่อ ผมมองว่านะมันคนไทยเหมือนกันฮะวันนี้เราทำเพื่อชาติกันดีกว่านะครับพี่เสเวนฮะครับก็ขอไว้นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกท่านเนี่ย บางท่านเนี่ยผมอาจจะล่วงเกินท่านไปบ้างหรืออาจจะนะครับเอ่อทำให้ท่านไม่พอใจเนี่ยผมก็ต้องขออภัยเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ผมห่วงคนไทยมากที่สุดครับโดยเฉพาะพี่น้องคนไทยที่ เอ่อที่ได้รับการ ได้ถูกกระทำนะครับจากกลุ่มอำมาตย์เผด็จการเนี่ยนะครับมันหนักหนาสาหัสเหลือเกินเราไม่มีเวลาอื่นครับวันนี้นะฮะ
ใช่เราไม่เราไม่มีเวลามาทะเลาะกัน
ขอให้มันรี ขอขอให้มัน ขอให้มัน set zero ใหม่เถอะพี่นะครับอันไหนที่มันผ่านไปแล้วก็ช่างหัวแม่งฮะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันดีกว่าผมว่าอย่างนั้นเนาะนะฮะดีที่สุดนะฮะครับเอาตามนั้นนะครับพี่เสเวนครับวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาของผมพอดีฮะนะครับพี่เสเวนนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีรายการต่อเดี๋ยวพี่มีรายการต่ออีกหน่อยนึงค่ะโอเคค่ะหนุ่มขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับของของใครฮะ ครับครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ